อาจารย์ครับ ผู้นำคริสตจักรควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมีสมาชิกจากโบสถ์อื่นต้องการที่จะมาเป็นสมาชิกของคริสตจักรนั้นๆครับ
ผมเชื่อว่าในชีวิตคริสตจักรเป็นเรื่องปกตินะที่มีคนมาเยี่ยมเยียมแล้วก็มีคนอยากจะย้ายจากโบสถ์นู้นมาโบสถ์นี้หรือว่ามีคนที่อยากจะประสงค์มาเป็นสมาชิกของคริสตจักรซึ่งแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็มีหลายอย่างนะแต่ละคริสตจักรวิธีการดำเนินการก็ ไม่เหมือนกันแต่ว่าผมอยากจะหนุนใจ สามสี่อย่างคร่าวๆนะเป็นสิ่งที่คริสตจักรของเราทำแล้วก็จะเป็นสิ่งที่พี่น้องไปปรับใช้ในคริสตจักรของแต่ละคนได้อย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องสำรวจแล้วก็ต้องดูว่าคนที่มาเนี่ยอยากจะแค่มาเยี่ยมเยียม หรือว่าอยากจะมาเป็นสมาชิกของคริสตจักรอย่างแท้จริงอันนี้ก็คือเป็นการดูว่าคนที่มาเนี่ย มาแบบจริงจังหรือว่ามามาแค่แบบมาชั่วคราว อ่าอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาก็มีคน มาเยี่ยมคริสตจักรของเราผมนึกถึงน้องคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรอีกที่หนึ่งเขาก็มาร่วมกับเราเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งผมก็ ถามน้องเขาว่าสรุปจะเอายังไงก็คือเราก็นั่งคุยกันด้วยความรักเพราะว่าผมก็หนุนใจว่าถ้าจะมาที่นี่ก็อยากจะให้เขากลับไปแล้วก็ไปเคลียร์กับคริสตจักรเดิมคือลาออกอย่างเป็นทางการแล้วก็มาร่วมที่นี่แต่ถ้าอยากจะอยู่ที่นั่นก็อยากจะหนุนใจให้ไปที่ใดที่หนึ่งอย่างเป็นประจำไม่ใช่สลับกันไปมาเพราะว่ามันจะไม่เป็นผลดีทั้งคริสตจักรที่นี่แล้วก็ที่นู่นอีกอย่างหนึ่งผมก็รู้จักสบของน้องคนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่ผมอยากจะหนุนใจให้ดูก็คือดูว่าคนที่มาเนี่ยมาจริงจังแค่ไหนหรือว่ามามาแค่มาเยี่ยมหรือว่าสนใจจะมาร่วมจริงๆ พอ พอเรารู้ว่าเขาประสงค์ที่จะจับมาเป็นสมาชิกของคริสตจักรอย่างแท้จริงเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราจะดูก็คือ ตอนที่คนคนนั้นออกมาเนี่ย เขาลาออกจากการเป็นสมาชิกจากที่เดิมเนี่ย ด้วยดีหรือไม่มีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคริสตจักรที่นั่นอันนี้ไม่ใช่เป็นการไป ไป ไปล้วงข้อมูลส่วนตัวแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำคริสตจักรเนี่ยเราต้องรู้ว่าคนที่มาจากอีกที่หนึ่งเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงออกจากที่นั่นเพราะฉะนั้นถ้าออกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรก็รับเข้ามาได้ตามปกติอ่าอย่างเช่นอ่าผมมีน้องคนหนึ่งที่อยากจะมาร่วมกับสมาชิกที่นี่กับคริสตจักรของเราแต่ว่า ชื่อของเขาจะอยู่ที่อีกที่หนึ่งสิ่งที่ผมหนุนใจให้เขาก็คือหลังจากที่ผมรู้ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทุกอย่าง จบด้วยดีผมก็ขอให้เขาติดต่อไปยังคริสตจักรแล้วก็ส่งจดหมายมาหาคริสตจักรเพื่อที่จะโอนย้ายกันมาเป็นสมาชิกมาที่นี่อย่างเรียบร้อยแต่ถ้าสมมุติถ้าเราเจอว่ามีเรื่องที่เหมือนฟังดูแล้วมีกลิ่นแปลก อาจจะจบด้วยไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่สบหรือว่าผู้นำคริสตจักรเนี่ยจะติดต่อกลับไปที่คริสตจักรเดิมอันนี้ผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า เราจะได้ ทำความเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมจึงมีปัญหาต้องกลับไปคืนดีก่อนไหมต้องต้องให้อภัยกันก่อนไหมหรือว่าต้องไปเคลียร์อะไรกันก่อนเพราะว่า ตามหลักเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ใครรับสมาชิกเข้ามา ในคริสตจักรของเราโดยมีเรื่องที่ยังค้างคาใจหรือว่าไม่ได้เคลียร์อีกฝั่งหนึ่งให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอย่างที่สองนี่ก็คือไต่ตรองดูว่าที่มาที่มาเป็นอ่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเขาจากจากที่เดิมมาด้วยดีหรือไม่หรือว่ามีปัญหากันถ้ามีปัญหากันสบจากสองที่ต้องคุยกันผมคิดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อคริสตจักรถ้ามีคน มีปัญหาจากที่อื่นแล้วก็มาที่คริสตจักรของเราแล้วเรารับมาเลยโดยที่ไม่สนใจว่า ที่คริสตจักรเดิมนั้นเขาเจอปัญหาอะไรมาเพราะฉะนั้นลองสบต้องคุยกันนะฮะ อย่างที่สามที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือ เมื่อผ่านหนึ่งกับสองเนี่ยอย่างที่สามก็คือให้ ให้ทำเรื่อง โอนย้ายสมาชิกอย่างเป็นกิจลักษณะเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าบางคริสตจักรยังไม่มีก็อาจจะแค่แบบโทรคุยกันยืนยันถึงการลาออกจากการเป็นสมาชิกเพราะผมเข้าใจว่าคริสตจักรบางที่อาจจะไม่ได้มีระบบสมาชิกอย่างเป็นทางการแต่ถ้ามีก็จะขอจดหมายจาก สบอีกที่หนึ่งเพื่อที่ยืนยันว่าพี่น้องคนนี้นางสาวคนนี้นายคนนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกของคริสตจักรเดิมแล้วเราก็สามารถที่เราก็สามารถที่รับคนคนนี้เข้ามาเป็นสมาชิก ของคริสตจักรของเราได้อย่างสุดท้ายที่อยากจะหนุนใจแล้วแนะนำคือสิ่งที่เราทำก็คือไม่ว่าคนที่เข้ามาจะเป็นใครมาจากไหนผ่านอะไรมาก่อนให้เริ่ม ขบวนการเข้าสู่ระบบสมาชิกทุกๆคน อย่า อย่าข้ามขบวนการให้ให้ให้เริ่มใหม่ทุกคนให้ประกาศข่าวประเสริฐให้พูดคุยให้ ให้เริ่มต้นเหมือนกับว่าคนคนนี้ไม่เคยไปคริสตจักรที่ไหนมาก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการมาเป็นสมาชิกของคริสตจักร อย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นนี่คือ สามสี่ อย่างที่ผมอยากจะหนุนใจ ผู้นำคริสตจักรเมื่อมีคนมาเยี่ยมถ้าสมมุติมีคนจากคริสตจักรของผมไปที่คริสตจักรของพี่น้องก็ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจประมาณนี้นะฮะก็ ให้เราลองลองดูที่มาที่ไปให้เราลองดูว่าคริสตจักรเดิมมีปัญหาอะไรไหมต้องกลับใจอะไรไหมแล้วก็ส่งเรื่องให้มาเป็นสมาชิกอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิกของคริสตจักรอย่างเป็นรูปธรรม